ศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกวัย สามสิบแปด ปีตัดสินใจแล้ว หลังแพ้ “นักมวยญี่ปุ่น” พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นพร้อมสู้ต่อแม้จะแพ้นักชกญี่ปุ่นในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรมันนักชกขวัญใจชาวไทยอดีตแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี สองสมัย ขยับรุ่นไปต่อยพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ก่อนจะแพ้คะแนนไคโตะยามาซากิเอกฉันท์ณประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา หลังการชกศรีสะเกษยังไม่ท้อพร้อมสู้ต่อโดยมองว่าพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เหมาะกับตนเองมากกว่าผมพลาดในยกแรกที่โดนหมัดของเขาแล้วหล่นลงไปให้กรรมการนับแปดก่อน ผมยังเชื่อว่าถ้าไม่โดนนับก่อนคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกได้ การขยับน้ำหนักขึ้นมาชกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ทำให้เสียเปรียบมากๆขอสู้ต่อต่อยรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์กราบขอโทษแฟนมวยทุกคนที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะเป็นของขวัญให้แฟนมวยในช่วงวันสงกรานต์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขณะที่เสี่ยหุย สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการของเจ้าแหลมพร้อมสนับสนุนต่อในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ดูจากหัวจิตหัวใจพลกำลังแล้วถือว่ายังโอเค